เชื่อว่าคุณแม่ส่วนใหญ่เกือบทุกคนอยากให้ลูกในท้องฉลาด ฟังเพลงโมสาร์ท ลูกในท้องจะฉลาดจริงหรือไม่ วันนี้เรามาไขข้อข้องใจไปกับดนตรี ดีต่อลูกในท้องและคุณแม่อย่างไรกันค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรกุลธิดา ทรัพย์สมบูรณ์ อาจารย์ประจำภาควิชาการพยาบาลสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล หากพูดถึงว่าการฟังเพลงมีประโยชน์อย่างไร อยากให้ทุกคนลองจินตนาการในวันสบายๆ เราเปิดเพลงฟัง ก็ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดี ผ่อนคลาย เปลี่ยนวันพังๆ ให้เป็นวันที่สดใสขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นคุณแม่ที่ตั้งท้องแล้วก็ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงหลายตัวค่ะ ฮอร์โมนตัวที่หนึ่งคือเอสโตรเจน และตัวที่สองก็คือโปรเจสเตอโรน ฮอร์โมนเหล่านี้ก็ทำให้คุณแม่มีอารมณ์อ่อนไหว บางครั้งก็รู้สึกเศร้าง่าย มีอารมณ์แปรปรวน นอกจากนี้ถ้าเป็นคุณแม่มือใหม่ อาจจะมีการปรับตัวหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการตั้งครรภ์ หรือว่าการคลอด ต้องปรับตัวในการเตรียมตัวเลี้ยงลูก ทีนี้หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าดนตรีบำบัด ซึ่งดนตรีบำบัดนั้นก็คือการใช้ประโยชน์จากเสียงเพลงหรือเสียงดนตรีมาใช้ในการกำจัดความเครียด บรรเทาความกังวล และเพิ่มความสุข ดังนั้นเรามาดูกันว่าประโยชน์ของการฟังเพลงหรือการฟังดนตรีนั้นมีประโยชน์ต่อคุณแม่และลูกในท้องอย่างไรได้บ้าง ประโยชน์ข้อแรก การฟังเพลงดนตรีในจังหวะทำนองที่เราชอบ ก็ทำให้คุณแม่นั้นรู้สึกผ่อนคลายอารมณ์ดี มีฮอร์โมนในร่างกายที่เป็นฮอร์โมนแห่งความสุข นั่นก็คือเอนโดรฟินหลั่งออกมา ช่วยทำให้มีการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น และยังช่วยลดฮอร์โมนแห่งความเครียด หรือว่าคอร์ติซอลนั่นเอง นอกจากนี้ยังทำให้คุณแม่รู้สึกผ่อนคลาย นอนหลับสบาย และยังช่วยลดอาการเศร้าในคนท้องที่เกิดขึ้นบ่อยๆได้อีกด้วย ทีนี้เราลองมาฟังเพลงที่มีจังหวะขยับขึ้นมาอีกสักเล็กน้อย ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้ดีขึ้น เลือดสูบฉีดได้ดีขึ้น ซึ่งนั่นก็ทำให้ส่งผลดีต่อหัวใจและหลอดเลือด ทีนี้ค่ะก็อยากลองชวนคุณแม่มายืดเหยียดกล้ามเนื้อ หรือว่าออกกำลังกายเบาๆประกอบดนตรีไม่ว่าจะเป็นการเล่นโยคะ ก็จะช่วยทำให้เป็นการเตรียมกล้ามเนื้อให้เหมาะสมทำให้เราคลอดง่ายขึ้นอีกด้วย ต่อมาดนตรียังช่วยทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์มีอัตราการหายใจและการเต้นของหัวใจอยู่ในระดับที่สม่ำเสมอ ซึ่งทำให้มีความดันโลหิตสูบฉีดและการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจมีการประสานงานเป็นอย่างดีขึ้น นอกจากนี้ค่ะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ที่ยังมีอารมณ์ดี มีความสุข ก็ยังทำให้ลูกในท้องได้รับสารอาหารและออกซิเจนอย่างเต็มที่ ซึ่งจะช่วยทำให้ลูกน้อยในท้องมีการเจริญเติบโตและมีพัฒนาการที่ดีอีกด้วย มีหลายคำถามที่คนมักสงสัย อยากให้ลูกในท้องฉลาดต้องทำยังไง มีหลายปัจจัยค่ะ ที่จะช่วยส่งเสริมให้ลูกมีพัฒนาการ มีความฉลาดทางด้านสติปัญญาที่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ทารกอยู่ในท้อง ปัจจัยแรกค่ะ ปัจจัยด้านพันธุกรรม พ่อแม่ฉลาดลูกก็มักจะฉลาด แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ปัจจัยนี้ติดตัวทารกมาตั้งแต่แรกเกิด มีส่วนเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยังมีปัจจัยอื่นๆอีก ได้แก่ปัจจัยในเรื่องของสภาพแวดล้อม การเรียน หรือแม้แต่ที่อยู่อาศัย เพื่อนฝูง สิ่งเหล่านี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ภายหลังจากที่ทารกคลอดออกมาแล้ว และปัจจัยต่อมาก็คือปัจจัยในเรื่องของการเลี้ยงดู การได้รับสารอาหารโภชนาการที่ครบถ้วนตั้งแต่อยู่ในครรภ์ รวมไปถึงการได้รับการกระตุ้นพัฒนาการ ได้แก่การลูบสัมผัส การฟังดนตรี เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นวิธีการที่เราจะมาพูดถึงในการกระตุ้นพัฒนาการในวันนี้ นั่นก็คือการกระตุ้นด้วยเสียงดนตรี หรือการฟังเพลงนั่นเอง มีการศึกษาในต่างประเทศพบว่า เมื่อคุณแม่ตั้งท้องเข้าไปฟังดนตรีในคอนเสิร์ตฮอลล์ พบว่าลูกในท้องมีการดิ้นและก็ขยับตัวมากขึ้น เมื่อได้ยินเสียงปรบมือ นั่นก็แสดงว่าทารกในครรภ์มีการตอบสนองและมีการรับรู้ต่อเสียงตั้งแต่อยู่ในท้องค่ะ เมื่อมาดูกันว่าเมื่อทารกในครรภ์อายุประมาณ ห้า เดือน สี่ถึงห้า เดือนเนี้ยพบว่าอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการได้ยินเริ่มมีการเจริญเติบโตและพัฒนา ดังนั้นทารกจะเริ่มประมวลผลจากเสียงที่ได้ยิน และเมื่อทารกในครรภ์อายุ หก เดือน หรือประมาณ ยี่สิบสาม สัปดาห์ ก็จะเริ่มมีการจดจำและมีการตอบสนองต่อเสียงที่ได้ยิน ทำให้ทารกมีการดิ้นหรือขยับไปมาได้ ดังนั้นเมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์เปิดเพลงให้ลูกในท้องฟัง หรือพูดคุยหรือร้องเพลง อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเปล่งเสียงก็จะสั่นสะเทือน ทำให้ลูกน้อยในท้องมีการรับรู้และมีการตอบสนองโดยการขยับตัว หรือว่ามีการดิ้นไปมานั่นเอง ทีนี้อย่างที่หลายคนเคยได้ยินว่าการฟังเพลงคลาสสิก ฟังเพลงโมสาร์ทจะดีต่อลูกในท้อง ทำให้ลูกในท้องฉลาด แต่ว่าฟังเพลงโมสาร์ทก็หรือว่าฟังเพลงคลาสสิกก็อาจจะฟังแล้วดูปวดหัว หรือว่าฟังยาก ทีนี้จะทำยังไง คุณแม่ยังไม่ต้องกังวลไปนะคะ ในปัจจุบันยังไม่มีการศึกษาหรืองานวิจัยที่ระบุชี้ชัดว่าการฟังเพลงโมสาร์ทหรือฟังเพลงคลาสสิกนั้นจะดีที่สุดหรือเหมาะสมที่สุดต่อทารกในครรภ์ แต่จริงๆแล้วเพลงที่ดีที่สุดหรือเหมาะที่สุดสำหรับทารกในครรภ์นั่นก็คือเพลงที่มีจังหวะหรือมีทำนองง่ายๆฟังสบายเป็นเพลงที่คุณแม่ฟังแล้วรู้สึกอารมณ์ดีฟังแล้วคุณแม่ชอบดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงหมอลำเพลงคลาสสิกหรือเพลงอะไรก็ตามแตกต่างกันขึ้นอยู่กับรสนิยมของคุณแม่ค่ะ คำแนะนำสำหรับคุณแม่ที่อยากจะเริ่มต้นเปิดเพลงให้ลูกน้อยในท้องฟังเริ่มต้นง่ายๆระยะเวลาคุณแม่ไม่ได้ฟิกตายตัวนะคะว่าจะต้องฟังเพลงเวลาไหนขึ้นอยู่กับเวลาที่คุณแม่สะดวกได้เลย แต่ถ้าให้แนะนำอาจจะเลือกฟังเพลงตอนที่ลูกในท้องตื่นนั่นก็คือสังเกตดูว่าช่วงไหนที่ลูกในท้องมีการดิ้นหรือขยับตัวเยอะๆหรืออาจจะเป็นตอนหลังทานข้าวตอนเย็นก็ได้ค่ะสำหรับเวลาเราอาจจะฟังเพลงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้สำหรับวิธีการฟังเพลงก็ง่ายๆค่ะไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรคุณแม่สามารถฟังเพลงในคอนเสิร์ตหรือว่าฟังเพลงในโรงหนังก็ได้หรืออาจจะใช้ฟังเพลงผ่านทางหูฟังหรือว่าเครื่องเสียงวิทยุวิธีก็ง่ายๆเหมือนปกติเลยค่ะ สำหรับข้อสามระดับความดังของเสียงที่เหมาะสมถ้าเกิดว่าคุณแม่อยากจะเปิดเพลงฟังให้ลูกในท้องก็เปิดอยู่ที่ระดับความดังประมาณ หกสิบห้า เดซิเบลหรือว่าเทียบง่ายๆก็คือเสียงเหมือนกับที่คุณแม่ได้ยินเวลาเขาเปิดเพลงคลอๆในห้างสรรพสินค้าแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดเพลงฟังเป็นเวลานานๆคุณแม่ก็แค่ปรับลดระดับเสียงให้น้อยลงมาหน่อยให้น้อยกว่าระดับ ห้าสิบ เดซิเบลหรือเทียบง่ายๆก็คือเหมือนเสียงพูดที่เราได้ยินในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นคำแนะนำสำหรับคุณแม่ที่อยากจะเริ่มต้นเปิดเพลงให้ลูกในท้องฟังเพื่อกระตุ้นพัฒนาการในด้านต่างๆของทารกในครรภ์แต่อย่าลืมนะคะว่ายังมีวิธีการอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นอ่านนิทานร้องเพลงหรือพูดคุยกับลูกในท้องซึ่งนั่นก็จะช่วยให้ทารกในครรภ์จดจำเสียงของคุณพ่อคุณแม่และจะช่วยให้มีการสร้างความผูกพันระหว่างคุณพ่อคุณแม่และลูกในท้องด้วยเช่นกัน และสุดท้ายเมื่อฟังเพลงกันไปแล้วคุณแม่อย่าลืมออกกำลังกายโยกตัวเบาๆไปตามจังหวะเพลงรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เพียงเท่านี้คุณแม่และลูกในท้องก็จะแข็งแรงมีพัฒนาการทางอารมณ์และจิตใจที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ